ให้ข้าวน้องหมาตอนเช้ากัน ดูอาการเขากันนะเดี๋ยวดูอาการเขากัน แป๊บหนึ่งลูก วันนี้มาให้อาหารเช้า น้องหมา เขาก็จะกินอาหารปนข้าวเดี๋ยวดูอาการเขาแป๊บนะ รอก่อนลูกรอก่อนแป๊บนึง รอก่อนนะคะ รอก่อนลูก นี่เป็นข้าวเดี๋ยวจะเอาให้เขา รอก่อน รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอาข้าวเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ก่อน คือเขาก็กินอาหารปนข้าว หมายังเล็กอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระมังมาก อาหารปน ข้าว อ้าวเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ก่อน ข้าวกินก่อน นี่ค่ะ เลย พี่ทาม กินก่อนเดี๋ยวออกไปทำภารกิจส่วนตัว บอกนะ ตอนนี้ก็ให้เขากินข้าวกันก่อน ให้เขากินข้าวกันก่อนตอนนี้ก็คือเขากินข้าวกัน เล็กลง เคซี่กับพี่ทำ กินไปลูกกินไป กินข้าวเสร็จก็จะปล่อยเขาสักประเดี๋ยวหนึ่ง ตอนเช้าที่เขาจะต้อง นี่ก็ กรงก็เพิ่งจะเปียกๆเพราะว่าล้าง ให้เขา ก็จะกินข้าวกัน รอเขากินข้าว กินไปลูก กินไป กินไปก่อน เขาบอกว่าสุนัขพันธุ์นี้เหมาะกับการ เอาไว้เฝ้าบ้าน เป็นองครักษ์ที่ดี เราก็จะมาดูกัน เราก็จะมาดูพัฒนาของเขาทั้งสองตัวว่า เดี๋ยวเขาโตมาแล้วเขาจะหยุดนิ่งบ้างไหม เขาจะเรียบร้อยบ้างไหม เพราะว่าตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ ตัวหนึ่งเป็นตัวเมีย แล้วก็จะแบบหมามาจากคนละที่กัน แล้วก็จะมาไว้ผสมพันธุ์ เดี๋ยวรอดูจนกว่าเขาจะผสมพันธุ์กัน แล้วก็จะดูลูกเขา เขาจะเอาจะให้เขามีลูก ตัวเมียก็จะมาจากทางเหนือ จากนครสวรรค์เนี่ย แล้วก็ ตัวผู้ก็จะมาจากทางใต้ จากนคร มาจากคนละที่ คือเป็นสุนัขที่มาจากคนละที่ แล้วก็คือ ต่างสายพันธุ์ เพื่อจะมาผสม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เราก็มาดู การพัฒนาของเขาว่าเขาโตมาไปเรื่อยๆ แล้วเขาจะเป็นยังไงกัน แต่เขาค่อนข้างแข็งแรงนะคะ หมาพวกนี้ก็ยอมรับว่าเขาแข็งแรงมาก ขนาดถ้าเป็นหมาไทยอย่างนี้ที่เลี้ยงมาอายุประมาณนี้เราเล่นกับเขาก็ไม่เท่าไหร่ แต่นี่ถ้าเราเล่นกับเขา ก็ค่อนข้างที่จะ โอ้ หนักแรงเหมือนกัน เสร็จไหมลูก เสร็จแล้วก็ออกมาทำภารกิจกันให้เรียบร้อย ไป อิ่มไหมยัง ถ้าอิ่มแล้วก็ออกมา อิ่มแล้วก็ออกมาไป ไป อิ่มแล้วก็ออกมากันไปลูก อิ่มแล้วก็ออกมา อิ่มแล้วก็ออกไปทำธุระให้เรียบร้อยฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้ แต่ตกไม่ค่อยเยอะแต่มันก็แฉะไปหน่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปออกไปเลย เคซี่ไปยุ่งกับเขาทำไมอ่ะ ตัวเมียเขาก็ทางฝั่งนู้นเขาก็ที่เอามาทีแรกเขาก็ตัดหางมาแล้ว หางเขาก็เลยจะทู่ๆ มาออกมาทำธุระให้เรียบร้อยกันเลยพี่ทำ เคซี่ เคซี่ออกมาทำให้เรียบร้อยลูกเร็ว เร็ว มาลูกเร็ว ทำให้เรียบร้อย แล้วก็จะต้องมาตรงขาเนี่ย นะ ซนมาก ดูเขา ตัวกลมบล็อก ตัวกลมบล็อกเลย วันนี้ก็มาดูแค่การให้ข้าว เขาตอนเช้า แล้วก็ปล่อยเขามาวิ่งเล่น แต่เสียดายที่ช่วงนี้ฝนมันตกอยู่เรื่อยๆ มันก็จะค่อนข้างแฉะๆนิดหน่อย แต่อย่างว่าเขาอยู่อย่างเงี้ยดูไปอยู่ริมน้ำกัน ดูกลัวที่ไหนอะนะกลัวที่ไหนลองดู เขาจะทำยังไง ถ้าเป็นหมาไทยนี่ไม่เอานะ ใกล้น้ำนี่ไม่เอานะ เดี๋ยวกิ้งตกอ่ะเดี๋ยวกิ้งตกน้ำกันมั่งอ่ะเอาเดี๋ยวกิ้งตกน้ำกันมั่ง กลัวจะที่ไหน หมดต้นชะอมแม่ ต้นชะอมแม่ เอาขึ้นมาพี่ท้าเอาขึ้นมาลูก เอาขึ้นมาเร็ว เร็วเร็วอย่าไปเล่นตรงนั้นกันทำไม เดี๋ยวก็ได้ลื่นตกน้ำกันจนได้นะแน่ เดี๋ยวก็ได้ลงไปเล่นน้ำในบ่อนะแน่เร็ว ไปดูพี่เคซี่เธอจะเอาอะไรไปน่ะ จะไปให้มันรกหน้าบ้านนึงไง อ่ะ เอาไปแอบ อ่ะ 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 <laughs> อาจจะลงน้ำแล้วลูก ชะอมอ่ะชะอมอาจจะลงน้ำแล้ว เดี๋ยวก็กลิ้งตกน้ำจริงๆแล้วขึ้นมา โอ้ย ดู อาจจะกลิ้งตกน้ำแล้ว มาเร็วลูกเร็วมาเร็วขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเถอะเร็ว ไป แดดออกแล้วแดดออกแล้ว เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกนะอากาศบ้านเราตอนนี้ น่าจะบัก <laughs> เขาเล่นกันนะเนี่ย เอาวนวน <coughs> น้องมาเร็วมาทางนี้กันลูกมาเร็วมาเถอะเร็ว เร็วเร็วมานี่เร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วลูก เร็ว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 มาเร็วเร็ว เร็ว มาเร็วเอามาเอามาเอามาตรงนี้เร็วเร็วต้นมะละกอแม่เร็วเร็วมานี่เคซี่มาทางนี้ลูกเร็วเอามาเอามาเร็วเอาหลบพี่ทำมาทางนี้เร็ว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  เขายังสนไม่เลิกค่ะเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่า จะต้องไปเดี๋ยวไปเอาข้าวหมาใหญ่ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ